One go ไปแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุสุขนแม่นี่แม่นิดพามาเที่ยวหาด Kamala Beach จ้าอยู่ภูเก็ต มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่แม่นิดสิกลับพิษณุโลกแล้วจ้าพี่น้องก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ Kamala Beach โดยที่แม่นิดบ่ทันได้ถ่ายแต่ว่าแม่นิดมาพักอยู่ Kamala Beach แม่นิดไปถ่ายแต่ หาดหม่องอื่นเนาะบ่ได้มา ถ่ายเงียบ บ่วุ่นวายบ่แฟน บ่ได้ไปป่าตองพี่น้องมันวุ่นวายสำหรับเด็กน้อยเกินไป หาดตรงนี้ดีเงียบ แต่ก็บ่เงียบเกินไปยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างด้วยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวตามมาเบิ่งบรรยากาศ กำมะลาหาดกมลากันจ้า ในความรู้สึกของแม่นิดหาดนี่เป็นหาดที่ safe แล้วสำหรับหาดที่แม่นิดล่องเรือไปเพราะว่าเขามีที่กั้นสำหรับคนว่ายน้ำ แล้วก็มีการละเล่นหลายอย่างจ้ะพี่น้องทางทะเล ของขายตามชายหาด
Willst du nicht Gurken gesehen? Gurken gesehen?
อืม หาดนี่ส่วนมากจะ มีครอบครัว ครอบครัวพาลูกๆผัวเมีย เนาะหนุ่มโสดบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง หนุ่มโสดเข้าไปป่าตองกัน เขาไปหาหม่องที่มีผู้สาว นี่แม่ Nid อยู่นี่จ้ะ กมลา ตำบลกมลา นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยพี่น้อง ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนี่ส่วนมากจะเป็นพวก มีตังค์ มีเงินจ้ะพี่น้อง ครอบครัวพ่อแม่ลูกจังซี่ หรือสามีภรรยามาเที่ยว ถ้าหนุ่มโสดเขาจะไปป่าตองกัน วันนี้ลมแรง นี่เดี๋ยวถึงตาสามี กับไลอัน สิขึ้น ไทเลอร์ move move out. Come by mommy. Tyler, come by mommy. ไปไง See what I learn, okay? One, go. <laughs> ไปแล้ว ฝุ่นมาแล้วพี่น้อง แดดส่องแน่เด้อ ย้อนแสงเด้อพี่น้อง ตกแล้ว กำลังไปแล้ว กำลังไปแล้ว จ้าพี่น้องคลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเต้งๆให้แม่นี่นำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย